ลูกอยากขึ้น เออ นี่ไงซ้ายขวาดีวะ นี่ไงมาซ้ายจะไปสองร้อยบาทก็ถือว่าไม่ดีแต่ไม่แย่ ดีกว่าไม่ได้ ก็ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวายโดด วายโดด อุ้ย ชุดนี้แหละที่เฮียรอ แม่ไหลไปลูก ไหลไปลูก ไหลไปลูก ขึ้นไปลูก อย่าหยุด อย่าหยุด อื้อหือจัดไปครับ หนึ่งพัน รอบนี้โดดมาอีกไหม มา โอ้ยเจมา ไอเด็กเชิดสิงโตนี่ยังไม่เข้าเลย วันนี้มึงจะมาหรือเปล่า มาลุ้น โอ้วายกระโดดอีกแล้ว วายกระโดดอีกแล้ว นี่ไง วายกระโดดอีกแล้ว โอ้โห เผลอไม่ได้ เผลอเป็นโดด เผลอเป็นโดด โอ้โห ดูดิ จะหยุดกันอยู่ที่เท่าไหร่สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ยังอยู่กับเฮียชัยแลมโบเหมือนอย่างเช่นเคย นี่วันนี้ยังอินอยู่กับทีมจีนๆนะ เรามาเชิดสิงโตกันหน่อยดีกว่าวันนี้ แหมเกมนี้ก็พูดถึงก็ไม่ได้เป็นเกมที่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะ แต่ช่วงเวลาดีๆบอกมาแบบนี้ก็ขอลองดูหน่อยแล้วกัน กับเกมเชิดสิงโต มาวันนี้ทุนห้าร้อยจัดไปมาละสี่สิบห้าบาทดูซิว่าจะได้หรือเปล่า ไหลมาแบบนี้ อุ้ย ยังไม่แตก แพทเทิร์นยังไม่มา อืมเนี่ยมีหน้าสิงโตโผล่มา วายมาสองช่อง วายมาสองช่องยังไม่แตก อะไรกันครับเนี่ย หน้าสิงโตไหลลงมา โอ้ย อันนี้ยังไง เอ้ย เออ วายมาหน่อย เอาหน่อย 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 ไม้แรกมา เออ ชื่นอกชื่นใจ ไหลมาเลยลูก ยาวๆลูก วายมา เออ ยาวๆลูก ยาวๆลูก อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว ดูดิ จะแผ่วหรือเปล่า นี่ ช็อตนี้ ยังไม่มา เออ วายมาสี่แถว ให้มันได้อย่างนี้ ให้ ให้มันได้ลุ้นกันหน่อย มันตื่นอกตื่นเต้นกันนิดนึง ช็อตนี้ ทักปุ๊บแม่งไม่ มัน ทักปุ๊บแม่งไม่เข้าเลย อ่ะ งั้นกูไม่ทักก็ได้ เออ นี่ไงนะสิงโตมาสองอัน เลือกอันขวามาสี่ร้อยห้าสิบบาท นิ่มๆครับ โอ้โห บทจะมาก็มากันง่ายๆอย่างนี้เลย เอาไปดิ เอาไปดิ ขอหน้า หน้าสิงโตอีกสองอัน มาอันเดียว เอาสองอันเว้ย ดูหน่อยสิ มีให้ว้าวอีกไหมโอ้โหวายมาสาม นี่ไงการันตีการแตก ลงมาหน่อยสิ มีบูบ้า ไอเด็กหนุ่มเชิดสิงโตนี่ไม่เข้าเลยเว้ย เออมีวายมาเชื่อมหน่อยมีวายมาเชื่อมหน่อย เอามาอีกดูดิ เอามาอีกดูดิ จัดไปอย่าให้เสียนี่ไงมีเค อืมมาหนึ่ง ขอสองอันลูกขอสองอันลูกอยากขึ้นเออนี่ไงซ้ายขวาดีวะ นี่ไงมาซ้ายจะไปสองร้อยบาทก็ถือว่าไม่ดีแต่ไม่แย่ ดีกว่าไม่ได้ก็ เอาไปแค่ว้าวก็พอ อืมวายตรงกลางมาไม่เข้า เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยวายโดดวายโดดอุ้ยชุดนี้แหละที่เฮียรอ แม่ไหลไปลูกไหลไปลูกไหลไปลูกขึ้นไปลูกอย่าหยุด อย่าหยุด จัดไปครับหนึ่งพัน รอบนี้โดดไปโดดมาจัดไปหนึ่งพัน กว่ากว่า แหม ไปลุ้นกันต่อ นะเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจเราต้องไม่หมดหวังนี่แต่ที่แถวไปดี ว่าเป็นคงจริงทางมาหากินอยู่ในเมืองไทยเฮ้ เอาเดี๋ยวดิโอ้โหช็อตนี้ยังไม่เข้ามาอีกไหม มาโอ้ยเจมาไอเด็กเชิดสิงโตนี่ยังไม่เข้าเลย วันนี้มึงจะมาหรือเปล่ามาลุ้นโอ้วายกระโดดอีกแล้ววายกระโดดอีกแล้วนี่ไงวายกระโดดอีกแล้วโอ้โหเผลอไม่ได้เผลอเป็นโดดเผลอเป็นโดด โอ้โห ดูดิ จะหยุดกันอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ไปหนึ่งพันห้าสิบบาทโอ้ไม่ทำให้ผิดหวังจริง แหม รอบนี้ก็ถือว่าได้ พอได้หอมปากหอมคอนะทุนมาห้าร้อยเอากลับไปสองพันหนึ่งละกัน อืมยังมีลุ้นต่อไหมมีลุ้นต่อไหมแถมแถมหน่อยดิแถมแถมหน่อยดิแถมแถมหน่อยดิ อืมโดดหยองหยองอืมขาซอยซอยยิกยิกน่าจะไม่เข้าแล้วหรอมั้งไม่น่ามีแล้วล่ะ อ่ะเอาละครับจบคลิปกันเท่านี้เลยละกัน นะสำหรับเกมเชิดสิงโตสำหรับใครดูแล้วชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเฮียด้วยนะจ๊ะ สวัสดีเฮียไปก่อนนะบ๊ายบาย